จะเอาชัวร์ก็ต้อง มีลูก3แล้วครับครับสารัชครับจะเป็นคนเปิด ทางในก็ขึ้นมากันหลายคนโยนโค้งตัวไกลมีไหมโค้งลูกนี้โอ้โหโดนเคลียร์อีกทีหนึ่งก็เข้าหรือยังเข้าหรือยังเป็นประตูไปแล้วครับโอ้โห3-1ครับกอดกันกลมเลยจะเป็นธนาของธีรศิลป์หรือเปล่า
ก็เนี่ยครับแต่แน่นอนครับเกมนี้ไม่มี VAR ครับ จบที่การตัดสิน ทีเดียวของผู้ตัดสินในสนามไปเลย
ธีรศิลป์ครับ เหมือนว่าทางฝั่งของชนินจะบอกว่าเขาออกมาแล้วโดนชนนะครับเดี๋ยวต้องดูภาพช้าครับว่าเกิดอะไรขึ้น
ใช่
ลงมาครู่เดียวครับธีรศิลป์
ดูจุดเริ่มครับจากลูกตั้งเตะ
อ้าว
เสา
ชนกันเองครับ
ก็เป็นอิรฟานในมงกฎเข้ามาก่อนและช็อตสุดท้ายครับ โอ้ธีรศิลป์มงงัดเข้าไปแล้วหน่วยกู้ภัยที่พยายามจะช่วยเซฟครั้งที่2ออกมาครั้งแรกแกก็เซฟเองนะครับเฉลิมพงศ์ครั้ง2ก็บอลสูงขึ้นมาลำบากก็ยังเตะบอลออกมาได้แต่ว่า ผู้ช่วยตีธงบอลข้ามเส้นไปแล้วนะครับ